ตัวนี้มันเป็นวันผลิตหรือเปล่าคะ อันนี้คือใบย่าส่งไปก่อนหน้านี้ส่งไปให้แม่ก่อนหน้านี้ ส่วนหนึ่งแล้วนะคะใบย่าแช่ช่องฟรีซไว้ฟรีซให้มันแข็งนะคะให้มันแข็งตัว โอ้นี่ อันนี้ไซส์ใหญ่มาก ไซส์ใหญ่กว่า สวัสดีค่ะของที่เหลือเดี๋ยวใบย่าจะส่งให้แม่ต่อนะคะเพราะว่า เก็บไว้ก็ไม่ได้กินนะคะ โอเคเดี๋ยวจะใส่กล่องให้ส่งไปให้แม่เลยค่ะแต่ยังมีมาม่าอีก2กล่องก็ต้องไปหากล่องมาใส่เพิ่มนะคะ เพราะว่า กลัวมันจะหมดอายุค่ะเดี๋ยวเก็บไว้นานเดี๋ยวมันไม่อร่อยนะคะ ก็ส่งไปให้คนที่บ้านเลยค่ะ แต่ไม่แน่ใจว่าไม่น่าจะได้เยอะอะแต่ว่าก็ ต้องไปหากล่องใหม่มาใส่เพิ่มนะคะ นี่มาม่านี่มันมีวันหมดอายุไปเนาะ เขาเขียนว่าหมดอายุที่ไหนนะ ตัวนี้มันเป็นวันผลิตหรือเปล่าคะ เนี่ย โห21แต่เขาไม่ได้บอกว่ามันวันหมดอายุนะคะ ก็ช่างมาเถอะมันน่าจะกินได้อยู่แหละ ทุกคนรู้หรือเปล่าว่าอันนี้ที่ใบย่าจับเป็นชุดๆน่ะคืออะไรคะเพราะว่าทุกปีที่ใบย่ากลับบ้านช่วงสงกรานต์น่ะใบย่าจะไปดำหัว คนสูงอายุที่บ้านนะคะใบย่าก็จะไว้ 5-6 ชุดเฉพาะญาติที่เป็นผู้สูงอายุนะคะใบย่าจะไปดำหัวทุกคนเลยใบย่าก็จะซื้อของเป็นชุดๆแบบนี้นะคะมีทั้ง กาแฟสบู่แล้วก็แฟบแล้วก็ขนม เป็นชุดๆแบบนี้เลยนะคะแต่ว่า ปีโควิดอะค่ะทุกคนไม่ได้กลับบ้านไม่ได้เดินทางไม่อะไรเลยไปไหนไม่ได้เลยค่ะ ก็เลยแต่อันนี้คือใบย่าส่งไปก่อนหน้านี้ส่งไปให้แม่ก่อนหน้านี้ส่วนหนึ่งแล้วนะคะมายา ส่งไปไม่หมดก็ยังมีอีกนะคะแต่ว่าก็ จะส่ง ไปให้หมดเลยค่ะ แต่ยกเว้นพวกปลากระป๋อง น้ำมันอะไรอย่างเงี้ยใบย่าจะไม่ส่งนะคะเพราะว่าน้ำหนักมันเยอะค่ะแต่ที่จริงแล้วถ้า เรากลับบ้านอ่ะ ถ้าเรากลับบ้านเองนะคะเราก็จะขนไปให้เขาหมดเลยนั่นแหละแต่ทีนี้เราจะส่งไปรษณีย์นะคะถ้าเราส่งไปรษณีย์ ของพวกนี้มันหนักมากเลยนะคะมัน ค่าส่งมาแพงนะคะเนี่ย ก็เลย ยังไม่ส่งดีกว่านะคะเพราะว่า คิดว่าคนสู้กับราคาน้ำหนักไม่ได้ไม่ไหวนะคะ นี่ ซื้อมาเยอะเหมือนกันนะคะเวลากลับใบย่ากลับบ้านแต่ละทีนะใบย่าจะซื้อของเยอะมากๆเลยนะคะ หมดเป็น เกือบหมื่นหมื่นกว่าบางครั้งก็เป็นเกือบ20,000ด้วยซ้ำนะคะแต่ว่ารอบนี้ก็ไม่ใช่น้อยๆเหมือนกันนะคะแต่ว่า มันยังไงอะมันสุดวิสัยเนาะมาเขาไม่ให้ออกเดินทางนะคะแล้วก็เลย ไม่ได้ กลับบ้านแล้วก็เลย ยังไม่ได้ส่งแต่ก็ส่งไปส่วนหนึ่งแล้วล่ะ ก็ อันนี้ที่บ้านไม่น่าจะไม่ค่อยได้ใช้กันนะคะน้ำส้มสายชูเดี๋ยวก็เก็บไว้ก่อนก็ได้เนาะ เดี๋ยว กลับบ้านเมื่อไหร่ก็ จะเอาไปให้เขาอันนี้ก็ที่บ้านเขาก็ไม่ค่อยชอบกินกันนะคะ อันเนี้ย ถ้า baiya อยู่ที่บ้านอ่ะเขา baiya ก็ทำกินบ่อยนะคะแต่ว่าทุกครั้งที่ baiya กลับบ้านไปซื้อให้เขาเขาก็ นานๆ baiya กลับบ้านที baiya กลับไปบ้านย่าก็ยังเจออยู่ในบ้านนะคะทุกคน ก็เลยว่ายังไม่ได้ส่งไปดีกว่า อันนี้มันขาดอยู่ตัวนี้อีกอะหาอะไรมาใส่ดีนะ เดี๋ยว หาก่อนนะคะ มาแล้วค่ะได้มาแล้วนะคะแต่ไม่แน่ใจว่า คนที่บ้านเขาจะชอบหรือเปล่านะคะ อันนี้หมูฝอยค่ะ หมูฝอยนี่ลูกค้าซื้อมาให้นะคะลูกค้าซื้อมาให้แฟร์ค่ะ ก็เลยเขาซื้อมาตั้ง4 ถุงเนี่ยแต่ว่าคิดว่าเราคงกินไม่ทันนะคะเดี๋ยวเราจะส่งไปให้เพราะว่าตัวนี้มันเหลืออยู่นะคะเพราะว่าต้องใส่ของให้มันเต็มนะคะถ้าไม่เต็มมันก็จะโคลเคนะคะแล้วก็จะส่งปลาหวานให้เขาแต่ว่าปลาหวานนี่เมย่าก็จะแกะ ทำให้มันแบนๆหน่อยนะคะ รู้สึกว่ามันป่องไปค่ะ โอ้ยกลิ่นโชยมาเลยค่ะ โอเคแบ่งแค่นี้พอเนาะ ไม่ต้องสวยหรอกค่ะเพราะว่าขอให้ของข้างในมีคุณภาพก็พอแล้วเนาะ น่าจะพอดีนะคะอันนี้ก็ทำยังไงเอาไว้อย่างนี้ใช่ป่ะ เราปิดดูนะคะ โอ้ พอดีเลยค่ะแต่ baiya ไม่ใช้กล่องของไปรษณีย์นะคะ baiya ใช้กล่องธรรมดาเดี๋ยว baiya จะติดให้มันดีๆนะคะ แต่กล่องนี้มันกล่องไฮยีนะคะมันก็หนาอยู่นะคะ เนี่ยมันหนาก็เลยว่ามันน่าจะทนอ่ะก็เลยใช้กล่องนี้ดีกว่าเนาะโอเค เว้ยไม่ค่อยสวยเลย เดี๋ยวกันนะ แบบนี้นะคะ ให้แน่นๆเลยค่ะ นี่กล่องมันหนามากเลยนะคะทุกคน โอเค เสร็จไปแล้วหนึ่งกล่อง สวัสดีอีกครั้งกับ Myzapa by baiya นะคะ รอบนี้ก็อีกรอบหนึ่งที่ใบย่าซื้อปลาสลิดให้แม่นะคะ เดี๋ยวใบย่าจะส่งไปให้แม่วันนี้นะคะ ปลาสลิดรอบนี้ใบย่าซื้อมาไซส์ใหญ่นะคะ แพงมากค่ะ ประมาณ 350 ถึง 400 ต่อโลนะคะ เพราะว่าใบย่าเลือกแต่ไซส์ใหญ่ๆ ไซส์จัมโบ้ คือง่ายๆคือเกรด A ค่ะ ใหญ่มาก เดี๋ยวจะแกะให้ทุกคนได้ดูข้างในว่ามันใหญ่แค่ไหนนะคะ โลละ 350 ถึง 400 นะคะ อันนี้นะ เพราะว่าวันล่าสุดเมื่อวันที่ 8 ใบย่าไปฉีดวัคซีนมานะคะ เพราะว่าเขาขายในตลาดในวัดนะคะ โอ้ย ไปดูแล้วเห็นคิดถึงแม่ เพราะว่าแม่เขาชอบกินปลาสลิดนะคะ ก็เลยแม่เขาก็บอกว่าอยากกินปลาสลิดด้วยแหละ ใบย่าก็ไปซื้อมานะคะ รอบนี้ซื้อถ้าปลาช่อนนะคะ ปลาช่อนแดดเดียว แต่ว่าปลาช่อนตัวจะไม่จัมโบ้เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าปลาสลิดนี่ถูกใจมากค่ะ เพราะว่าตัวใหญ่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราแกะให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ อุ้ย อันนี้ปลาช่อนค่ะ ปลาช่อนแข็งโป๊กเลยนะคะ นี่ แต่ปลาช่อนไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าใบย่าแช่ช่องฟรีซไว้ ฟรีซให้มันแข็งนะคะ ให้มันแข็งตัวฟรีซไว้ 3 วันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราดูปลาสลิดนะคะ โอ้ย ทุกคนดูค่ะ ปลาสลิดตัวใหญ่มาก ใบย่าเลือกแต่ไซส์ใหญ่ๆนะคะ มันเลยดูอวบค่ะ นี่ ใหญ่ รู้สึกว่าอันนี้ไซส์เล็กกว่าหรือเปล่า รู้สึกว่าไซส์ใหญ่กว่านี้ไม่มีอีกนะคะ เพราะว่าใบย่าซื้อสองไซส์นะคะ ไซส์ใหญ่กว่าไซส์ลงมาถัดลงมานิดนึง เดี๋ยวจะลองแกะดูนะคะ โอ้ อันนี้ไซส์ใหญ่ค่ะทุกคน โอ้ แข็งโป๊กเลยอะ แข็งมาก โอ้ นี่ อันนี้ไซส์ใหญ่มาก ไซส์ใหญ่กว่าเมื่อกี้นะคะ แข็งโป๊กเลยค่ะ เนี่ย เดี๋ยวใบย่าจะห่อหนังสือพิมพ์แล้วก็ใส่กรอบโฟมนะคะ เพราะว่าตอนที่ก่อนที่เราจะไปไปรษณีย์จะไปส่งนะคะ ก็จะใส่กรอบอีกชั้นหนึ่งนะคะ เพราะว่ากรอบโฟมมันถ้ามันกระแทกมันก็แตกใช่ไหมคะ อันนี้ต้องใส่กรอบพลาสติกอีกทีหนึ่งนะคะ เนี่ย ดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวใบย่าจะแพ็คใส่กรอบโฟมนะคะ นี่ซื้อกรอบโฟมมาแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวใบย่าเขียนชื่อไว้แล้วนะว่าให้บ้านใครบ้านแม่บ้านพี่สาวนะคะ ว่ามันมีปลาสลิดกับปลาช่อนนะคะใบย่าก็เขียนรายละเอียดไว้ให้เขาด้วยนะคะ เขาจะได้ไม่งงว่าอันไหนปลาอะไรเนาะ ทีนี้เราจะมาห่อหนังสือพิมพ์ค่ะ ห่อไม่ให้น้ำแข็งละลายนะคะ ให้มันเย็นแล้วก็แข็งตัวแบบนี้ตลอดค่ะ เพราะเราใส่ในกรอบโฟมนะคะ กรอบโฟมนี่มันเก็บความเย็นได้ดีมากๆเลยนะคะ อันนี้ของแม่นะคะ มีปลาสลิดกับปลาช่อนค่ะ จะมาห่อก่อนนะ ห่อให้เก็บความเย็นนะคะ แล้วก็ใส่กล่องโฟมค่ะ กล่องโฟมแกะพอป่ะไม่รู้ ไว้ โอเค เสร็จแล้วค่ะ นี่ทำแบบนี้ไปถือมือผู้รับน้ำแข็งมันยังไม่ละลายนะคะ ปลาก็ยังแข็งเหมือนเดิมนะคะ ก็ยังคงสภาพเหมือนเดิมทุกอย่างเป๊ะค่ะ เพราะว่ารอบที่แล้วเราก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะคะ ปรากฏว่าไปถือปลายทาง ปลายทางโทรมาบอกว่าสภาพเหมือนเดิมเป๊ะ ปลายังแข็งตัวเลยค่ะ แต่มายาเต็มไม่ค่อยดีจะหาอะไรมาใส่ให้มันเต็มนะ ไม่ให้มาโคลเคลนะคะ ค่ะ เดี๋ยว baiya จะส่งครีมให้น้องสาวนะคะ ส่งคืนให้เขา baiya ก็ซื้อมาจากเขานั่นแหละ เขาตอนนั้นมันมีช่วงหนึ่งที่เขามาขายครีมนะคะ แต่ว่า baiya แพ้เครื่องสำอางทุกชนิดเลยนะคะ แม้แต่แป้งเด็กก็ยังใช้ไม่ได้นะคะ ก็ตอนนั้นเขาบอกว่าเนี่ยของเขาอะมันลดราคานะคะ baiya ก็อุดหนุนเขา เขาให้ baiya อุดหนุนของเขานั่นแหละ แต่ว่า baiya ใช้แล้วมันแพ้ไง เพราะว่าหน้าเป็นโรคต่อน้ำเหลืองอักเสบนะคะ แพ้น้ำเหลืองตัวเอง ก็เลยใช้ไม่ได้ แม้แต่ครีมกันแดดของที่ขายตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปก็ baiya ก็ยังแพ้นะคะ เดี๋ยว baiya ก็จะส่งไปให้เขาด้วยนะคะ ก็จะส่งคืนไปให้เขา ตอนนี้ก็ baiya หน้าก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่นะคะ ยังไม่ได้สมบูรณ์ 100% นะคะ ก็งดใช้เครื่องสำอางทุกชนิดไปก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะส่งไปให้เขาด้วย ปิดได้ไหมเนี่ย ไม่ เราก็ใส่ทีละชิ้นดีกว่า อันนี้ใส่ไว้ต่างหาก เออ อย่างนี้ โอเค น่าจะได้แล้วล่ะ พอดีเป๊ะเลยค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ พร้อมส่งค่ะ